สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงนะคะ เอี้ยงลงมาแล้ว เอี้ยงก็เอาขยะมาทิ้งเจอดอก นี่แหละค่ะที่บอกว่าดอกกุหลาบนะคะ เขาออกดอกแล้วนะคะ กุหลาบป่านี่ไงคะ ลักษณะช่อเขาจะเหมือนกุหลาบมากจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ ดอกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย เขามีสองสีนะคะ แต่ที่เอี้ยงเจอตอนนี้เอี้ยงเจอแค่สีขาวอยู่นะคะ จะไม่ให้เรียกว่ากุหลาบยังไงล่ะคะ คือลักษณะเขาเหมือนกุหลาบมากเลยนะคะ แต่เขาออกอยู่ที่ติดตรงเกาะกลางถนนนะคะ ตัวบ้านตัวในบ้านยังไม่ยังไม่เห็นโตนะคะ เดี๋ยวเขาก็มาค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ เขาดอกอย่างนี้เลยนะคะ คือเห็นแล้วอะไรก็ชื่นใจไปหมดเลยค่ะ แล้วก็เมื่อคืนก็ฝนตกด้วยนะคะ ต้นนี้เขาออกก่อนนะคะ นี่นะคะ ยังออกไม่เยอะนะคะ แต่ก็กำลังทยอยออกนะคะ ค่ะ แล้วต้นอันนี้ก็ออกดอกแล้วด้วยนะคะ ที่ยังบอกว่าเขาโตเร็วมากนะคะ อันนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้นี่นะคะ เขาก็นี่นะคะ ออกดอกให้ได้ชื่นชมแล้วนะคะ สีชมพูนะคะ ถ้าออกหมดนี่ก็สวยเหมือนกันนะคะ เพิ่งเห็นต้นเดียวนี่แหละค่ะ
Se on ihan hyvä illallinen.
ค่ะ ตอนนี้ก็มาที่อันนี้แหละค่ะ ก็มาดูนะคะว่ามีอะไรมั่ง ผักนี่มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ตอนนี้ก็โอ้ยังแพงอยู่นะคะ ดอกกะหล่ำ อ่ามาพริกนี่สิคะ พริกปาปริก้านะคะ ไปหาอะไรนะคะหนุนไปแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้บ้านเราก็จะเป็น หัวมันเอาไปนึ่งนะคะ ยังเคยซื้อไปกินนะคะ มันสีเหลืองนะคะ อร่อยอยู่นะคะ นี่แหละค่ะ เมื่อกี้ไปวนอยู่ที่กับแตงโมนะคะ ลูกเล็กๆหนึ่งก็ มันกินไม่อิ่มอะค่ะ ถ้าลูกเล็กอันนี้ก็พริกหยวกปาปริก้านะคะ ค่ะ นี่นะคะ ผักเคลนะคะ ผักเคลของเอี้ยงก็ประมาณนี้แหละค่ะ ที่เอี้ยงตัดมากินหมดเลย <laughs> อันนี้อยู่ที่ตลาดนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงนี้เขาจะมีพริก พริกแดงนี่ก็ตำไม่เผ็ดนะคะ เคยซื้อไปแล้ว แต่ถ้าเห็นเป็นอย่างนี้นี่น่าจะเผ็ดนะคะ อืม ค่ะ แล้วอันนี้ก็ต้น อันนี้ต้นกระเทียมถูกค่ะ คิดก่อนแป๊บหนึ่ง เขามีพริกเขียวลูกเล็กๆด้วยนะคะ นี่นะคะ พริกแดงก็มา แต่ยังชอบพริกอันนี้นะคะ มันลูกเล็กๆน่ารักดี มันเป็นลูกเล็กๆนะคะ น่าอร่อยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรเอ่ย ก็เลยถ่ายให้ดู นี่นะคะ ตอนนี้ผักทุกอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราจะมาซื้อทราย เอ้ยไม่ใช่ทราย อาหารให้แมวนะคะ ก็มาอีกที่นึงนะคะ ตรงนี้ที่เป็นลานกว้างๆนะคะ แล้วตอนนี้ช่วงหน้าร้อนนะคะ เขาก็จะมีการเปิดท้ายขายของเหมือนบ้านเราเลยนะคะ พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ก็ นี่นะคะ ยังก็มาเดินบ่อยนะคะ ช่วงเมื่อปีที่แล้วแต่ปีนี้ไม่ค่อยอยากจะเดินนะคะ มันร้อนมากเลย เขาก็ขายถึงแค่ประมาณบ่ายสามหรือบ่ายสองนะคะ แล้วเขาก็เก็บนะคะ ขายตอนสิบโมงนี่แหละค่ะ ผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเอ็นจะถ่ายให้ดูเป็นพักๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้ล็อกมีไม่กี่ล็อกนะคะ คนยังไม่เยอะมาก ส่วนมากจะเป็นคนเดินมากกว่านะคะ หุยเห็นไหมคะพรมที่อยู่บนรถนั่นนะคะ สวยนะคะ แล้วก็เสื้อผ้า เสื้อผ้าบางทีก็ดีๆทั้งนั้นแหละค่ะ แต่ว่าเราต้องเลือกหน่อยนึง เห็นไหมคะ ตัวนี้ค่ะ ลายดอกนี่แหละค่ะ ที่ผู้หญิงคนนี้แกใส่นะคะ แล้วก็ยังลายดอกที่แกจับขึ้นมาโชว์ด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้ เห็นแล้วก็น่าได้นะคะ นี่นะคะ อืม อันนี้ก็น่ารักนะคะ นี่ จอดก็ไม่บอกเรานะคะ นี่นะคะ ยังก็เคยมาซื้อนะคะ มาซื้อพรมจากที่นี่แหละค่ะ ซึ่งก็จะไม่แพงนะคะ โอ้ย เห็นช้างไหมคะ ช้าง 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 ช้างเราก็น่ารักจุง หม้อไหเขามีทุกแบบเลยนะคะ มีให้เลือกทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้ท้องฟ้าเมื่อคืนฝนตกนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็เลยอากาศไม่ร้อนนะคะ และวันนี้ก็มีแนวโน้มว่าเหมือนจะตกอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ชัวร์หรอกค่ะ นี่แหละค่ะ จะเข้าไปซื้ออาหารให้ลูกสาวแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ยังก็ กินข้าวนะคะ คือนี่ค่ะ วันนี้แกทำเองนะคะ จัดจานอาหารเองนะคะ ยังไม่จัดอย่างนี้หรอกค่ะ อย่างนี้สวยไปไม่เหมาะสำหรับเอี้ยงนะคะ เอี้ยงต้องราดแบบ เป็นผสมผสานมาเลยค่ะ อ๋อ แล้วตอนนี้นะคะ เจ้านายก็นู่นนะคะ ออกมากินผลไม้ เอ้ย กินหญ้านะคะจะพูดผิดค่ะ อ่ะ เริ่มจะเดินแล้วค่ะ เดินหากินแล้วนะคะ เมื่อกี้ยังไม่เท่าไหร่ ตอนนี้เริ่มแล้วค่ะ หลังจากที่นางไม่กลัว หรือว่านางหิวก็ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะหิวอะค่ะ มาอีกรอบนี่คือหิวนะคะ คนสวย มันอร่อยตรงไหนเนี่ยฮะ ค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้จะ กินอย่างมีความสุขนะคะ นู่นนะคะ อุ้ย เอนจอยมากเลยนะคะ เดือนหนึ่งออกบ้านครั้งหนึ่งนี่หน้าร้อนนี่ นางเริ่มไม่กลัวแล้วนะคะ นางเริ่มจะชินละ ดีกว่าปีกายนะคะ นี่ปีกายนี่แทบจะไม่เดินเลย ปีนี้ยังแบบ กินมั่งอะไรมั่ง มองหานกแน่เลยค่ะ เห็นอย่างนี้นางก็จับนกเป็นอยู่นะคะ นางเดินมาฟังผู้คนพูดกันนะคะ แล้วก็แอบค่ะ ยังก็จะแอบมิดนะคะ ตัวเท่าบ้านเนี่ย เหมียว ฟังคนบ่หูเรื่องสิเหมียวปวด นางเฝ้าระวังเหยื่อนะคะเนี่ย อยากจะละ นู่นแหละค่ะ ได้ยินเสียงคนเดินมาหรือว่าอะไรก็จะไปหมอบอย่างเดียวนะคะ ลูกสาวบอกว่าอร่อยมากเลยแม่ แม่ไม่กินกับหนูเหรอ เดี๋ยวแม่จะเสียใจ ปีที่แล้วไม่ได้เดินขนาดนี้นะคะ ลูกสาวเรา ทำอะไรล่ะเหมียวจะกลับบ้านแล้วเหรอลูก น่ะ จะกลับบ้านแล้วเหรอลูกเอ้ยไหวกลับดอก เพิ่งมาเองเจ้าจะไปไหน หืม โอ้ยกำลังฟังเสียงศิลานกสิลูก <laughs> ตอนนี้นางก็จะขึ้นบ้านเลยนะคะ เดินเลยนะคะ รอบนี้เหมือนจะมีความสุขมากเลยนะคะเนี่ยคุณหนูเนี่ย เดินไปก็มุด ป่าไปฮะ นี่นะคะ นี่นะคะจำทางกลับบ้านได้ด้วย นางได้ยินเสียงนกนะคะ นางจะล่านกแน่เลยรอบนี้ ค่ะ ก่อนที่ลูกสาวจะขึ้นบ้านนะคะ ก็เลยมาถ่ายรูปดอกไม้ให้ดูอีกครั้งนะคะ คืออันนี้เขาบานหมดแล้วนะคะ ทุกดอกทั้งต้นนี้นะคะ คือสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ สวยสวยค่ะ ไม่รู้จะร่วงโรยเมื่อไหร่นะคะ หนึ่งปีก็ออกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็นึกว่านางจะขึ้นบ้านนะคะ ไม่นะคะ วันนี้ไม่กลัวนะคะ วันนี้มีความสุขมากเลยค่ะนู่นนะคะ มุดอยู่ใต้พุ่มดอกไม้ ไม่ออกมาด้วยนะคะ ยาฮู ชอบหรือไปหลบคนคนนู้นนะคะ ไปแอบดับแน่เลยค่ะ ลูกสาวเรา